สวัสดีครับ ผมชื่อนายนราธิปศิริเกต ประเภทวิชาอุตสาหกรรม จากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก สถานฝึกประสบการณ์ของผมคือ บริษัทสมคิดวิศวกลการร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงระยะในการเข้ารับการฝึกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 24 เมษายน 2568 ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับบริษัทสมคิดวิศวกลการร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มงานวันแรกครับ มีการปฐมนิเทศก่อนเข้าฝึกประสบการณ์ครับ งานแรกที่ได้ทดลองคืองานสีครับ ต่อมาฝึกในเรื่องของการใช้หินเจียครับ ต่อมาได้เรียนรู้ในเรื่องของแก๊สออกซิเจนครับ และต่อมาได้เรียนรู้ในการเชื่อมอาร์คทังสเตนแก๊สคุมหรือเชื่อมทิกครับ และได้เรียนรู้ในเรื่องการเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือครับ และหลังจากที่เราทำการเข้ารับการฝึกเสร็จเรียบร้อยครับจำนวน 15 วันนะครับ ก็ได้เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือระดับหนึ่งครับ ณ วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช จังหวัดนครราชสีมาครับ ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษานะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็หวังว่า จะนำความรู้นี้นะครับไปพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นประโยชน์ต่อไป สวัสดีครับ